โอ้โห แบบนี้อายไหมล่ะครับ อือหือ เอเดนอาซาครับ โดนแข้งจากดิวิชั่นสี่สบประมาทว่าเล่นฟุตบอลไม่เอาอะไรเลยนะครับ ตอนนี้โอ้โห ต้องมาฟังกันซะแล้วนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเอเดนอาซาซุปเปอร์สตาร์จากเรอัลมาดริดครับต้องเสียหน้าพอสมควรเลย หลังถูกผู้เล่นทีมกาเซเรโนครับคู่แข่งจากดิวิชั่นสี่สบประมาทเลยนะ ว่าเล่นฟุตบอลไม่สนใจอะไรเลยครับในแมตช์ที่เรอัลมาดริดเบียดชนะ หนึ่งศูนย์ ในเกมโกปาเดเรเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ เกมในรอบ สามสิบสอง ทีมครับอาซาได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริง แต่ผลงานยังกลับน่าผิดหวังอยู่ครับไม่สามารถสร้าง Impact อะไรได้เลย จนกระทั่งถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ หกสิบแปด ขณะที่สกอร์ยังเสมอกัน ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ หลังจบเกมครับนักเตะอย่างกาเมโลเมเซเรโนครับผู้เล่นของกาเซเรโนเนี่ยออกมาสบประมาทผลงานของเอเดนอาซาบอกว่าโอ้อาซานะเหรอมันเหมือนเขาไม่สนใจอะไรเลย เขาไม่เข้าไปรับบอลไม่วิ่งเขาหายไปจากเกมเลยอ่ะ อันนี้ก็คือคำพูดของเมเรเซโนนะครับที่พูดกับเดริโออาร์สแต่สุดท้ายครับยังไงก็ตามคาร์โลอันเชลติก็ออกมาปกป้องเอเดนอาซานะครับบอกว่าสภาพของสนามกาเซเรโนเนี่ยเป็นอุปสรรคทำให้ทีมของเขาเน่ยเล่นยากคาร์โลอันเชลติเองก็บอกว่าสำหรับผมแล้วนี่มันไม่ใช่ฟุตบอลพื้นสนามเป็นกีฬาประเภทอื่นแต่ก็ดีเพราะทีมเล็กสามารถแข่งขันกับทีมที่ใหญ่กว่าได้นั่นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับแฟนบอลแต่แฟนบอลเองก็อยากดูฟุตบอลเหมือนกัน จะบอกว่าผมชอบเอเดนอาซานะเขาทำหน้าที่ของตัวเองตอนอยู่ในสนามได้ดีแต่มันยากที่จะวิเคราะห์ผู้เล่นแต่ละคนในสถานการณ์แบบนั้นโอ้โหขนาดนี้เลยนะครับนักเตะในดิวิชั่นสี่ต้องออกมาวิจารณ์ฟอร์มของเอเดนอาซาขนาดนั้นเลยเลยครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มของเอเดนอาซาตอนนี้คอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับไม่น่าจะเปรี้ยงหรือเปล่าครับจัดไปครับวัยรุ่น